ขอบคุณครับ ผ่านไป3เพลงแล้วขาเริ่มดีขึ้นเริ่มยืนหลังได้ แหม คนเตะฟุตบอลขาก็ต้องลั่นทุกคนจริงครับ เฮ้ยครั้งที่แล้วผมยิงเข้านะครับ อย่าให้คุย เมื่อวันพุธที่ผ่านมาไม่ใช่วันพุธก่อนหน้านั้นผมไปเล่นฟุตบอลแล้วบอลลอยมาบอลลอยมาบอลลอยมาผมโดดปุ้ง อยากจะบอกว่าเข้าประตูนะครับผมทำประตูได้ในนัดนั้น แล้วอีกประมาณชั่วโมงครึ่งต่อมา ผมวิ่งไปชนกับพี่คนไหนสักคนหนึ่งแล้วขาพลิกจนบัดนี้ผมยังไม่สามารถเตะฟุตบอลได้เลย โอ้ยมันไกลหัวใจอีกเยอะ ตอนนี้เราพูดมันเท่เลยแต่ไปเห็นภาพในสนามดิ้นเป็นหมาเลย โอเคหยุดเรื่องฟุตบอลหยุดเรื่องน่องลั่น กลับมาอยู่ในคอนเสิร์ตกันดีกว่า ผ่านมาแล้ว1 ปีเพลงที่จบไปเมื่อกี้ดีอย่างไร แม่ ผ่านมาแล้ว1 ปีครับ พี่อย่าเพิ่งบิวเศร้าสิผมเพิ่งเปิดคอนเสิร์ตเอง ใครบิวเนี่ย เขินนะ
Just one small world, but your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knew you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me.
If I could freeze a moment in my mind, the second that you touch your lips to mine, I like to stop the clock, make time stand still. 'Cause baby, this is just the way I always wanna feel. 'Cause there's something in the way. You missing peace. You made me believe that there's nothing in this world I can't be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me. I don't know how I feel different in your eyes. All I know is it happens every time. 'Cause there's you look at me. It's as if my heart's blue. You the missing.
โอ้โหนั่งดูเพลินไปหน่อย มีบางช่วงนะเสียงกรี๊ดดังผิดปกติ แค่เดินผ่านเฟรมไปแวบ คืออะไรยังไง อะไรนะครับ อ๋อ แหมเปิด VTR อย่างนี้ผมส่งไปเพลงต่อไปไม่ถูกเลย ลืมหมดเลย1 ปีแล้วใช่ไหมตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาแล้วก็ มาเจอกัน ใช่ป่าวะ หรือเพิ่งออกจากบ้านมาวะ ซิงเกิลกำลังจะมีหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะก็1 ปีผ่านมาแล้วนะครับผมก็ เจอเขาเรียกว่าเรื่องราวอะไรมามากมายก็ทุกคนก็จะได้เห็น Kacha ในหลายๆแง่มุมทั้งด้านที่มันดีแล้วก็ด้านที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็อะไรที่มันไม่โอเคก็อยากให้ทุกคนรับรู้ว่า Kacha ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาหนึ่งคน อะไรที่มันไม่ดีก็ถ้ามันลืมได้ก็ลืมมันไปแต่ถ้ามันยังลืมไม่ได้ก็ต้องค่อยๆใช้เวลาแล้วกันนะครับ ผมรู้ต้องมีมั่งแหละแบบงอน Kacha แล้วก็ไม่ยุ่งแล้วไม่ตาม ต้องมี ในนี้ต้องมีผมเชื่อ แบบไม่เอาแล้วเบื่อแล้วมีแน่ๆ ไม่งอนเปล่า ไม่งอน ไม่มีไม่เคย ก็อยากจะบอกว่านี่แหละครับมันถึงเป็นสีสันของชีวิตนะถ้ามี เรื่องดีๆบ้างมีเรื่องร้ายๆบ้างตลอด1 ปีที่ผ่านมาแล้วพวกเราก็ยังมาอยู่กันตรงนี้1 ปีผ่านมาเนี่ยทุกคนได้เห็น Kacha ในหลายๆแง่มุมมากรู้เลยว่าบางคนรู้เลยว่า Kacha ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเวลานี้ทำอะไรใช่ไหม ข้างหน้าบอกไม่เว้ย Kacha ชอบกดไลค์ลูกสาวในอินสตาแกรม เป็นเรื่องปกตินะ ผมว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับผมเกิดมาเพื่อผม ผมไม่สามารถเดินไปส่องสาวๆตามสยามได้ ทำไม่ได้ตอนนี้ ข้างหน้าบอกสาวเหลือน้อย ตายแล้วตะกี้พูดถึงเรื่องอะไรเรื่องชอบไม่ชอบรู้ว่า Kacha ชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหมครับ รู้อยู่กันมาปีนึงแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ย Kacha เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เป็นคนชอบฟังเพลงช้าๆ สบายๆ Kacha พูดตรงๆนะ Kacha เป็นคนชอบฟังเพลงเศร้า ผมว่าฟังแล้ว ก็ใช่ไงรู้แล้วคนที่ไม่รู้ก็มีใช่ไหม ใครไม่รู้บ้างยกมือเลยผมจะรักคนนั้นมากเยี่ยม ทันทีเลย ก็มีบทเพลงที่ชอบฟัง ชอบร้อง อยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันเพราะว่า นี่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของ Kacha อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ว่าชอบฟังเพลงแบบนี้นะหรือ นี่แหละตัว Kacha